มาอีกครับผมคูณ6มา 4,320 มาตัว Y มาอีก คูณ9มา 2,376 มาผมโตเด้งมาคอมโบนี้ได้เท่าไหร่ โอ้ย 6,696 เลยครับผมเน้นๆ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจะอยู่ในเกม Midas Fortune นะครับผมตัวผมเสิร์ชจันได้เช่นเคยนะครับผมมา ลุยเกมคายพีจีนะครับผมครับผมจะเริ่มเล่นที่หมุนละ20นะครับผม ไป มา10โอ้ตัวคิวเต็มแผงมา20ครับผม รูดมาตัว Y 70คูณ6มาครับผม420คูณ8ไม่16มาแล้วก็โตเด้งมาครับผมเท่าไหร่รอบแรก466เลยครับผมมาดูทานมาก่อน ไปขยับหมุนขึ้นไป40มาตัว Y มา140คูณ5มา700มาอีก32คูณ8มา256มาแล้วตัวเด้งมาผมคอมโบนี้เท่าไหร่956ไปขยับหมุนขึ้นมี60โอ้โหตัว A ไม่ได้ครับผม มา scatter ยังไม่ได้ครับ มาลูดมามีตัว Y คูณ4มา444ตัว Y มีอีก คูณ8มา1224มาลองตัวเด้งมาผมคอมโบนี้ได้เท่าไหร่1668สวย ไปอีก80ไปครับผม40มา320คูณ5มา1,600มาแล้วตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ1,640ไปครับผม100 มาหมุนเลทเกมนะผม100มา ตัวไวมา คูณ4มา680ตัวไวมาอีก คูณเท่าไหร่คูณ7มา1,500คูณ8มา800ครับผม มาเด้งมาขโมยนี้เท่าไหร่2,530สวย ไปขยับหมุนขึ้นไปอีก120มาตัว Y มา180คูณ3มา540คูณ4มา240มาคูณ8มาผม1,776มาแล้วก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับผม2,556คูณ3มา288คูณ8มาครับผมโอ้ย4,880มาแล้วก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับผม4,928ครับผมคอมโบนี้ ไปขยับหมุนไป200มาตัวเด้งมา900ครับผมคูณ6มา5,400สวย มาแล้วก็ตัวเด้งมา5,400ไปครับผมขยับหมุนขึ้นไปอีก240ไปเลย มาอีกครับผมคูณ6มา4,320มาตัววายมาอีก คูณ9มา2,376มาผมก็ตัวเด้งมาคอมโบนี้ได้เท่าไหร่ โอ้ย6,696เลยครับผมเน้นๆโอ้โหโอเคครับผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมตอนนี้เราอยู่ที่ 25,100 นะครับผม กับเกม Midas Fortune นะครับผมวันนี้แจกมาเน้นๆแล้วผมเทพ Midas โอเคผมอย่าลืมไปเล่นกันนะผมเกมนี้นะครับโอเคผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ